สบายดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ มื้อนี้ ฮู้บ่ว่าข่อยมาหยังนี่ มื้ออื่นเช้า สิพาไปฮับ พระอาทิตย์ พี่น้อง มื้ออื่นเช้าสิพาไปฮับพระอาทิตย์เด้อ พระอาทิตย์ เพิ่นสิมาขึ้นอยู่นี่ล่ะ มาขึ้นอยู่เขาพระวิหารนี่ล่ะมื้ออื่นเช้า เออมื้ออื่นเช้าครับพ้อกัน อยู่เขาพระวิหาร อืม
วันนี้เราจะมา แต่ค่ำคืนนี้
ครับ
ค่ำคืนนี้เขาว่าดาวที่นี่สวยมากครับ
โอ้
เราจะมาชมดาวกันก่อน
อ๋อ
เออ ไม่หลับไม่นอนเลย พอเช้าปุ๊บดูพระอาทิตย์ขึ้นต่อ
อ๋อ
อืมพี่โตโต้บอกว่าสวยผมเลยต้องมา
บ่ต้องหลับต้องนอนเนาะ
ใช
อ่่า นี่แหละครับ มื้ออื่นเช้าติดตามช่องผมเลยโตโต้สโนแย้ม Channel ทาง YouTube ครับ สิพาไปเบิง พรุ่งนี้เช้าว่าที่นี่ เขาพระวิหาร พระอาทิตย์จะสวยขนาดไหน นะครับผมอยู่นี่แหละ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับ มื้ออื่นเช้ามีหยังติดตามได้ พี่น้อง พระอาทิตย์เพิ่นสิขึ้นมาจักโมงครับปกติ
ประมาณหกโมงครับ เพราะว่าตีห้านี่ยังบ่ทันสว่างอยู่ครับ
โอ้ อ๋อตีห้าเพิ่นยังนอนอยู่เนาะ
ครับ มันยังบ่ทันอันนี้อยู่ครับ มันยัง
อ๋อ
บ่ทันสว่างแห้งนะครับ
อ๋อเพิ่นสิมาประมาณหกโมงเนาะ
ครับประมาณหกโมง
กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นเนาะเพิ่นจังมาเนาะ
ประมาณครับ เพราะว่าตีห้าเนี่ยมันยังไม่สว่าง
อ๋อตีห้ายังไม่สว่างนะครับ มื้อนี่คาดว่าสิมีหมอกบ่ครับ
หมอกไม่มีครับช่วงนี้ไม่มีหมอก
ไม่มีเนาะ เพราะว่าไม่มีฝนตกเนาะ
มันหมดฤดูกาลแล้วครับ
หมดฤดูกาลแล้วเนาะ
ครับผม
เอาติดตามช่องนะครับมื้ออื่นเช้า เนี่ยตอนนี้เฮาอยู่นี่ละเขาพระวิหาร โอเคพี่น้อง สบายดี